ครับเนื้อหาส่วนที่สองนะครับเนื้อหานี้ก็จะออกข้อสอบประมาณสิบข้อนะครับในข้อกานะครับแล้วก็ จะไปออกในข้อเขียนอีกสามข้อนะครับเด็กๆครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องแนวความคิดคนไทยมาจากไหนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีผู้เสนอแนวคิดนะครับและก็ยังมีการถกเถียงอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับปัจจุบันนี้นะครับมีทั้งหมดห้าแนวคิดนะครับอันที่หนึ่งครับคนไทยอยู่บริเวณเทือกเขาอันไตนะครับอยู่ทางตอนเหนือของจีนนะครับอันที่สองครับไล่ลงมาครับอยู่ทางตอนกลางของจีนอันที่สามครับอยู่บริเวณทางใต้ของจีนครับไล่ลงมาครับหนึ่ง สอง สามอันนี้คือมาจากจีนทั้งหมดนะครับเหตุผลนะครับที่คนไทยให้อยู่ทางตอนจีนนะครับส่วนใหญ่เขาให้ความคิดว่าคนไทยนะครับอาจจะเป็นชนชาติที่เก่าแก่นะครับที่มาจากจีนนะครับแล้วก็เดินลงมาอะไรประมาณนี้นะครับอันที่สี่ครับเป็นแนวความคิดคนไทยนะครับอยู่บริเวณที่เดิมครับไม่ได้มาจากไหนเลยนะครับอันที่ห้านะครับคนไทยอยู่บริเวณหมู่เกาะมาเลเซียอินโดนีเซียในปัจจุบันนะครับเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับอันนี้เป็นบริเวณคนไทยนะครับอยู่ทาง แถบเทือกเขาภูเขาอันไตนะครับ ตอนแรกครับคนไทยอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ทางบริเวณเทือกเขาอันไตนะครับทางภาคเหนือของจีนนะครับและเดินลงมาทางตอนกลางของจีนครับตั้งชื่อเมืองว่าเมือง อ้ายลาวนะครับเมืองอ้ายลาวนะครับแล้วก็เดินลงมาทางตอนใต้ของจีนครับตั้งเมืองตรงนี้ว่าเมืองน่านเจ้าครับและเดินลงมาทางภาคเหนือของไทยนะครับตั้งและก็ตั้งเมืองใหม่นะครับโอเคนะ ทีนี้ครับเรามาดูกันนะครับว่าแนวคิดนี้นะครับเขาให้ความสำคัญเรื่องอะไรบ้างครับเด็กๆครับแนวคิดนี้นะครับให้ดูที่บุคคลสองคนนี้นะครับบุคคลสองคนนี้นะครับบุคคลสองคนนี้นะครับให้แนวความคิดเกี่ยวกับคนไทยมาจากมาจากเทือกเขาอันไตนะครับคนแรกครับคือหมอดอทนะครับหมอดอทนะครับหรือดรวิลเลียมคลิฟตันดอทนะครับคนนี้ได้เขียนหนังสือนะครับในหนังสือของหมอดอทเนี่ยนะครับได้บอกว่าคนไทยนะครับเป็นตั้งอาณาจักรชื่ออ้ายลาวนะครับหรือว่าคนไทยอยู่ที่อันไตนะครับคนไทยแต่ก่อนนะครับอยู่ทางทางเหนือของจีนเนี่ยเป็นพวกเร่ร่อนและเลี้ยงสัตว์นะครับและต่อมาครับอีกหนึ่งคนนะครับอีกก็ได้เขียนหนังสือเหมือนกันชื่อว่าขุนวิจิตรมาตรานะครับหนังสือของเขาชื่อว่าหนังสือหลักไทยนะครับเป็นหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับว่าอธิบายว่าคนไทยนะครับพยายามอธิบายว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนะครับซึ่งสองคนนี้ครับพยายามเสนอแนวคิดนะครับว่าคนไทยอ่ะมาจากเทือกเขาอันไตนะอะไรแบบนี้นะนะครับเราเขียนหนังสือออกมาให้ดูนะให้ทุกคนได้รู้นะนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับพอเรามาสำรวจหลักฐานนะครับพบว่า นะครับ ทางอันไตนั้นเป็นเส้นทางที่มันมันไกลมากแล้วก็ทุรกันดารนะครับแล้วก็ทั้งบริเวณตอนเหนือตอนกลางตอนใต้ที่พูดมาที่คนไทยเดินมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับไม่พบนะครับข้อมูลนะครับหรือไม่ไม่พบหลักฐานเกี่ยวกับคนไทยเลยนะครับ ฉะนั้นแนวคิดนี้ปัจจุบันจึงไม่ได้รับการยอมรับนะครับ ต่อมาครับเด็กๆครับ เป็นแนวคิดที่สองครับ มีชื่อว่าคนไทยอยู่ทางตอนกลางของจีนครับ เขาบอกว่าคนไทยอยู่ทางตอนกลางของของจีนครับ อยู่บริเวณนี้นะ ตั้งเมืองขึ้นครับ เมืองนี้มีชื่อว่าเมืองน่านเจ้านะครับ แล้วก็อพยพลงมานะครับ อ่าโทษนะครับ คนไทยนะครับอยู่บริเวณทางตอนกลางของจีน แล้วก็อพยพมาตรงนี้ครับ ตั้งชื่อเมืองว่าเมืองน่านเจ้า แล้วก็เดินลงมาครับ สู่ทางภาคเหนือของไทยนะครับ ซึ่งนะครับคนที่เสนอแนวคิดนี้นะครับ มีเยอะมากนะครับ มีเยอะมากนะครับ อันได้แก่นะครับ ชาวตะวันตกชื่อกาลากูเปอรี่นะครับ ชาวไทยมีกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หลวงวิจิตรวัฒการ พระบริหารเทพธานี พระอนุมานราชชน ดูไว้นะครับ ดูไว้นะ นะครับ เหตุผลนะครับ แนวคิดนี้นะครับ ไอ้พวกคนที่เสนอแนวคิดนี้ครับ ทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้มีหลายคนมาก แต่มันก็ย้อนแย้งครับ แนวคิดนี้นะครับ เขาไปสำรวจมานะครับเด็กๆครับ แล้วพบว่าโลหะสำริด โลหะสำริดนะครับ ที่พบเนี่ย ตอนแรกเขาบอกว่าโอ้มีมีเยอะมากครับ ทางตอนกลางของจีนเนี่ยเป็นของคนไทยครับ โลหะสำริดพวกนี้เป็นของคนไทยครับ แต่พอไปสำรวจจริงๆแล้วนะครับ โลหะสำริดพวกนี้ไม่ใช่ของชนชาติไทยครับ และมีคนเคยบอกว่าทางตอนกลางของจีนมีคนพูดภาษาตระกูลไทยครับ แต่สรุปแล้วนะครับอ่า แต่สรุปแล้วนะครับ มันก็มีน้ำหนักน้อยเกินไปครับ เพราะว่าไม่ไม่เจอคนที่พูดภาษาคล้ายกับเรานะครับ ทางตอนกลางของจีน ฉะนั้นแนวคิดนี้ปัจจุบันจึงไม่ได้รับการยอมรับครับ ต่อมาครับแนวคิดที่สามนะครับ คือคนไทยนะครับ อยู่บริเวณหมู่เกาะของมาเลเซียนะครับ และก็อินโดนีเซียครับ เขาบอกว่านะครับ คนไทยนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับ อยู่บริเวณมาเลเซียตรงนี้ครับ อินโดนีเซียตรงนี้ครับ แล้วก็อพยพขึ้นไปครับ อพยพขึ้นไปทางตอนทางตอนใต้ของจีน แล้วก็อพยพลงมาทางภาคเหนือของไทย แปลกๆไหมอีกรอบนะครับ อยู่บริเวณมาเลเซียและก็อินโดนีเซียครับ เดินข้ามไปทางตอนใต้ของจีนครับ และเดินลงมาทางภาคเหนือของไทยนะครับ แนวความคิดนี้ก็มีคนให้การ ให้การออกมาเสนอแนวคิดนี้เยอะมาก ซึ่งเด็กต้องจำนะครับ อย่างเช่นรูธเบเนดิกคนนี้ครับ ให้ความสำคัญเรื่องของรูปร่างหน้าตาภาษาครับรูธเบเนดิกบอกว่าคนไทยนะครับ มีลักษณะรูปร่างหน้าตาภาษาต่างๆนะครับ กลุ่มเลือดเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับชาวมาเลเซียเห็นไหมเรามีลักษณะสีผิวที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ น่าจะมาจากบริเวณนี้มากกว่าที่อื่นอะไรแบบนี้ครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับจำมาดีนะนายแพทย์สมศักดิ์นะครับ คนนี้บอกว่า นะครับ พวกบริเวณมาลายูตรงนั้นนะครับ มีหมู่เลือดและยีนคล้ายคลึงกับคนไทยของเรานะครับ โอเคไหมอันนี้พูดถึงหมู่เลือดและยีนนะครับ นายแพทย์สมศักดิ์หมู่เลือดและยีน รูทเบเนดิกรูปร่างหน้าตาภาษาครับ โอเคนะครับ จากการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลครับหนึ่ง นะครับ การอพยพสวนทางนะครับคือจริงๆเนี่ยอธิบายกันว่าบริเวณอินโดนีเซียตรงนั้นนะครับมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่เราจะอพยพจากดินแดนที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับไปสู่ที่ที่อุดมสมบูรณ์น้อยกว่าก็คือทางตอนใต้ของจีนมันอุดมสมบูรณ์น้อยกว่านะครับ ครูขอกลับย้อนไปให้ดูอีกรอบนะเอาใหม่นะตรงนี้ครับลูกมันมีความอุดมตรงนี้ครับมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วตรงนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์น้อยกว่าฉะนั้นเราจะไม่อพยพจากที่ที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วไปสู่ที่ที่มันอุดมสมบูรณ์น้อยกว่าหรือนะครับการเคลื่อนตัวของวัฒนธรรมนะครับจะไม่เคลื่อนตัวจากทิศใต้ขึ้นสู่ทิศเหนือครับเพราะการเคลื่อนตัวของวัฒนธรรมนั้นนะครับเขาจะเคลื่อนตัวจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้โอเคไหมนะครับ อืมนะครับแล้วก็พวกกลุ่มเลือดต่างๆที่เขาบอกมาเมื่อกี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ต่อมาครับแนวคิดที่สี่นะครับบอกว่านะครับคนไทยไม่ได้มาจากไหนเลยนะครับอยู่ที่เดิมตั้งแต่แรกนะครับโดยเรียกดินแดนนี้ว่าดินแดนสุวรรณภูมิ นะครับ โดยนะครับแนวคิดนี้นะครับจะให้ความสำคัญกับนี่ครับโครงกระดูกที่ขุดพบนะครับมีอายุ สี่พัน ปีนะครับโครงกระดูกที่ขุดพบนะครับโดยผู้เสนอแนวคิดนี้นะครับก็คือนายแพทย์สุดแสงวิเชียรนะครับศึกษาจากโครงกระดูกนะครับมนุษย์นะครับที่ขุดพบตรงนี้ครับ สี่พัน ปีนะครับบริเวณบ้านเก่านะครับจัง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับส่วนต่อมาครับนายแพทย์ประเวศวสีพูดถึงเรื่องของฮีโมโกลบินว่าเรานะครับมีความเหมือนพวกลาวเขมรพม่ามอญมากกว่าคนจีนนะฉะนั้นคนไทยนะครับเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมาจากจีนนะครับ ต่อมานะครับชาวตะวันตกชื่อว่าคอริสเวลนะครับโอเคนะอันนี้แนวคิดนี้บอกว่าให้ความสำคัญเรื่องของกระดูกนะครับและก็นะครับนายแพทย์สุดแสงวิเชียรนะครับกระดูกนายแพทย์ประเวศวสีพูดถึงเรื่องของฮีโมโกลบินนะครับ ต่อมาครับการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลครับสรุปว่าโครงกระดูกต่างๆที่พบครับที่ครูบอกไปเมื่อกี้ไม่ใช่ของคนไทยนะครับและก็ฮีโมโกลบินที่ตรวจพบก็ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับ ฉะนั้นแนวคิดนี้จึงไม่ยอมรับนะครับปัจจุบันนี้ และแนวคิดสุดท้ายครับคนไทยมาจากทางตอนใต้ของจีนครับตอนแรกคนไทยนะครับอยู่บริเวณทางตอนใต้ของจีนครับแล้วก็ตั้งเมืองตรงนี้ครับชื่อว่าเมืองน่านเจ้าแล้วก็อพยพไปตรงนี้ครับตรงนี้เป็นเมืองอินเดียนะครับจากเมืองน่านเจ้าตรงนี้ครับทางตอนใต้ของจีนนะครับเดินไปที่อินเดียครับและก็เดินลงมาสู่ทางภาคเหนือของไทย นะครับ แนวคิดนี้นะครับจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภาษาศาสตร์ครับเพราะเราไปเจอกลุ่มชนจำนวนมากครับทางตอนใต้ของจีนที่พูดภาษาคล้ายๆกับคนไทยหรือเราเรียกว่าภาษาตระกูลไทยและนอกจากนี้ครับยังมีวัฒนธรรมประเพณีนะครับชนต่างๆคล้ายกับคล้ายกับชนชาติไทยครับ ต่อมานะครับ คนที่เสนอแนวคิดนี้นะครับมีหลายคนมากครับ ชาวตะวันตกชื่อคอนลูนยอสเซเดพอลเบเนดิกชาวไทย พระยาปกิจกรจักรและขจรสุขพานิชชาวตะวันออกชื่อเจี้ยงอิ่งเหลียงและก็เฉินลี่ฝานครับ แนวคิดนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ได้รับการยอมรับนะครับ เพราะว่าเราไปเจอคนที่พูดภาษาคล้ายๆ กับคนไทยจริง ๆ นะครับ แล้วก็ลักษณะทางวัฒนธรรมนะครับของชาติไทยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ โอเคเนาะฉะนั้นนะครับทั้ง ห้า แนวคิดนี้นะครับ ก็ให้เราไปศึกษานะครับในสไลด์ที่ครูส่งให้นะครับ ขอบคุณมากครับ